สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วครับพี่น้อง กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง Jassada Sangdee ครับผมวันนี้นะครับ วันนี้ขอพูดภาษากลางครับผม พี่น้องครับFC ถามมานะครับพี่น้อง FC ผู้ติดตาม ตัวผมนะครับที่ถามผมมามีพะเนียดขายไหมนะครับ ผมบอกว่าไม่มีนะครับผมทำไม่เป็นครับพี่น้อง ผมทำไม่เป็นนะครับ ก็มีแต่สั่ง นะครับมีแต่สั่ง ทาง Facebook หรือเพจนะครับสำหรับช่าง ผู้ที่ทำนะครับเยอะครับทุกวันนี้เยอะครับพี่น้องเยอะแยะ นะครับ แต่ราคานะครับก็ให้พี่น้องเนี่ยเลือกเอา แล้วกันนะครับราคามันก็ นะครับมี ราคาสูงราคาต่ำ ตามฝีมือ นะครับพี่น้องไม่ได้ว่ากันนะครับจุดนั้นคือตามฝีมือของช่างแต่ละช่างนะครับ ของ ทุกคนทุกท่านนะครับที่ชอบ ในช่างแบบไหนนะครับในฝีมือของช่าง ที่เราชื่นชอบนะครับแต่ว่าผมนี่ประจำ นะครับ ผมจะใช้พะเนียดของ อาจารย์สุทธิกรนะครับ ทางอุดรธานีนะครับทีมงานบ้านดุงนะครับ ทีมงานพวก พันต้นสายป่า นะครับทีมงานนี้นะครับเพราะว่าหนึ่ง สั่งได้นะครับสั่งได้ตามใจชอบแบบไหน ชอบเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับพี่น้องอกเอาแบบไหน เอาบางเอาคอนแบบไหนเอาคอนใหญ่เอาคอนเล็กนะครับ อกเอายาวเท่าไหร่นะครับซี่เท่าไหร่นี่ผมคือมันคุยกันได้นะครับคุยรายละเอียดกันได้นะครับ ตุ้มนี้เอาทรงไหนนะครับตุ้มหรือกรงนี้เอาทรงไหนนะครับพี่น้อง ครับผม วันนี้ ผมก็จะพามาดูหลังแรกนะครับหลังแรกนี่ เป็นสองชานตรงนะครับพี่น้อง เป็นสองชานตรง อกไม้ประดู่นะครับยาว1 เมตรนะครับพี่น้อง คือยาว1 เมตรสำหรับผม นะครับผมคิดว่า กำลังดีนะครับพี่น้องกำลังดีเลย นะครับยาว1 เมตรนะครับ กงหรือตุ้มเนี่ยกว้างประมาณ22นะครับสูงใน30นะครับความสูงใน30นะครับ ชานนี้ก็22ให้มันรับกันครับผมคือช่างเขารู้อยู่แล้วแหละผมก็บอกแค่อก นะครับบอกแค่อกแค่ตุ้มแค่นั้นแล้วก็ความสูงของตุ้มนะครับ นี่ครับ คอนนะครับ ก็ประมาณนี้อกก็ประมาณนี้แหละนะครับพี่น้องอันนี้ผมแต่งแล้วครับผมแต่งพร้อมใช้งานแล้วนะครับ คือใส่กระปุกน้ำกระปุกอาหารนะครับ คันควงกึ่งครับพี่น้อง เป็นคันควงกึ่งนะครับเป็นอกไม้ประดู่เป็นคอน เครือไม้เกี้ยว นะครับผมก็สั่งเอาคอนเล็กๆเอาถ้ามีเครือไม้เกี้ยวก็ใส่เครือไม้เกี้ยวนะครับ ส่วนจอมนะครับก็ประมาณนี้ เก็บรายละเอียดนะครับ ทีครับพี่น้องทีนะครับนี่เป็นลวด นะครับ ลวดดิบนะครับลวดขาวนี่แหละนะครับผมลวดขาวนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง สวยนะครับสำหรับผมนะครับผมคือเป็นพะเนียด ที่ราคาไม่หนักนะครับผมพูดตรงนะครับไม่ได้อวยกันนะครับก็คือหนึ่งไม่ได้อวยกันคือผมใช้จริงๆครับผมใช้ อาจารย์ท่านนี้ประจำนะครับ คือใช้ประจำนะครับหรือที่ผมสั่งมา เยอะๆกับแก FC ผมก็ถามมาผมก็แบ่งไป นะครับ แบ่งไปให้นะครับ คือผมสั่งนี่มีเมตร 10ก็มีนะครับแต่หลังนี้ผมขอ1 เมตรนะครับเพื่อที่จะ ใช้สลับกับหลังที่มันชำรุดนะครับพี่น้องนี่ชานหักผมก็ใช้เหมือนกันนะครับชานหักหลังนี้ก็ สุทธิกรเหมือนกันครับอันนี้ชานหักตายตัว นะพี่น้องตัวนี้ชานหักตายตัวนะครับ คือก็เจ้าเดิมนะครับเจ้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ไว้นะครับ เผื่ออาจารย์ท่านไหน FC ท่านไหนสนใจที่สอบถามมานะครับเผื่อจะได้ติดต่อสอบถามสั่งคุยรายละเอียดกันนะครับราคาเท่าไหร่ก็ตกลงกันนะครับผมก็คิดว่าไม่แพง นะครับประมาณนี้ก็ไม่แพง นะครับอันนี้เป็นชานตรงนะครับชานตรงตายนะครับ ชานตรงตายตัวเลย นะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องชานตรงตายตัวนะครับ ยาว1 เมตรนะครับยาว1 เมตรพอดีครับผม นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นคันฟาดให้พี่น้องดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องถ้าขึ้นคันฟาดแล้ว นกเหยียบนะครับแล้วตีพาดผมจะตัดเป็น5 มิล2 มิล3 มิลก็ว่ากันไป นะครับสำหรับผมนะครับ อาจารย์ทุกๆท่านนะครับ FC ทุกๆคนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คือชานตรง ยาว1 เมตรนะครับถ้าสนใจเดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ไว้ให้นะครับก็ติดต่อ นะครับติดต่อหรือสอบถามได้นะครับติดต่อหรือสอบถามได้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะใช้ ช่างที่ผมใช้นะครับหรือ FC คนไหนที่ยังไม่มีพะเนียดใช้นะครับ คือราคาก็ ผมก็ว่ามันก็ พอที่จะจับต้องได้พอสมควรนะครับ คืองาน นะครับประมาณนี้นะครับ ชานตรงนะครับชานตรงสองทางนะครับพี่น้องครับผม ครับ เดี๋ยวมาดู นี่ครับผม มาพี่น้องมาดูชาน ปรับระดับนะครับชานเดียวปรับระดับ นะครับพี่น้อง นี่ครับผม ชานเดียวปรับระดับนะครับก็ประมาณนี้ นะครับ ชานเดียวปรับระดับนี่อกนี่ยาว80นะครับยาว80เซน นะครับส่วนตุ้มก็ประมาณ22นะครับสูงนี่30นิดๆมันจะทรงเอียงหน่อยครับพี่น้อง ทรงเอียงหน่อยทรงดอกบัวนะครับนี่อกไม้ประดู่ผมไปพ่นสีดำ นะครับ ตรงนี้ขึ้นสายไฟได้นะครับ สายไฟได้นะพี่น้องสายไฟ ได้แล้วก็ต้นไม้นะครับเวลาเราขึ้นสายไฟนะครับเราก็ปรับ เราจะเอากี่องศานะครับ45 90ก็ว่าไปนะครับแต่ว่า เวลาเราขึ้นต้นไม้เราก็ปรับให้เป็นชานตรง นะครับ ประมาณนี้พี่น้องครับผม นะครับหลังนี้ผมก็ใช้แล้วนะครับหลังนี้ก็ใช้แล้วนะครับหลังก็หมาน3ตัวพี่น้องครับผม นะครับ หลังนี้ใช้แล้ว2ครั้ง3ครั้งแล้วนะครับ แต่หลังที่ผมใช้ประจำก็คือจะเห็นประจำก็คือหลังนั้นนะครับหลังนั้นก็หมานครับผม คือลักษณะที่ผมชอบนะครับ คือผมชอบนะครับทรงกงทรงตุ้มนะครับแล้วก็ ลักษณะพอดีนะครับทำไมผมต้อง ทำให้มันสูงนะครับพี่น้อง ถ้ามีแหลวมีกระปูด มาตบมันเข้าบนเนี่ยพี่น้องสังเกตดูว่าระยะตรงนี้มันสูงนะครับระยะมันสูง แล้วก็ซี่มันถี่นะครับ คือที่มันจะเข้าหานกต่อเรา ได้ยากพอสมควรนะครับถ้านกต่อตัวไหนเก่าๆนะครับ นกต่อตัวไหนหมอบตัวไหนแหมบลงเนี่ย นะครับหมอบลงอยู่กับคอนนิ่งๆเนี่ย พวกแหลวพวกอะไรก็ไม่สามารถที่จะทำมันได้นะครับก็ถือว่ามันกว้างพอสมควรนะครับพี่น้อง พี่น้องอันนี้เป็นชานนะครับชานปรับนะครับเราจะปรับ กี่ระดับนะครับ1นะครับ1 2นะครับ3นะครับ3ระดับครับพี่น้อง ผมเป็นชานปรับระดับ นะครับปรับระดับ3ระดับนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ พี่น้องครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ช่างเจ้าเดียวกัน นะครับลองดูนะครับลองพิจารณาดูนะครับพี่น้อง เห็น FC ที่ติดตามช่องผมถามมานะครับว่า ทำขายไหมนะครับผมทำไม่เป็นครับผมมีแต่สั่งมานะครับมีแต่สั่งมาแต่ผมบอกว่าผมต้องการแบบนี้นะครับต้องการแบบนี้รูปลักษณะแบบนี้ นะครับก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับ เพื่อที่จะใช้งานของผมเองนี่แหละครับ <laughs> ครับพี่น้องภาพรวมๆนะครับภาพรวมๆก็ ใช้ช่างคนเดียวนะครับสองหลังสามหลังก็ใช้ช่างคนเดียว นะครับ ครับผม อยากได้ทรงไหนนะครับอยากได้แบบไหน นะครับก็คุยกับช่างนะครับเดี๋ยวผมจะ แปะ Facebook ไว้นะครับ ให้ท่าน ติดต่อเองนะครับ ติดต่อเองเพื่อ ทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับสนใจนะครับสนใจที่อยากจะได้ เหมือนผมแล้วกันนะครับที่ถามมาอยากจะได้พะเนียดไปใช้นะครับ ราคาก็ ถือว่าไม่หนักเท่าไหร่นะครับพี่น้อง เป็นพะเนียดที่ ใช้งานหมานนะครับผมพูดว่าหมานแล้วกันนะครับ ก็ความหมานนี่ก็มันก็บวกกันนะครับทั้งนกทั้งคน ทั้งพะเนียดนะครับก็บวกกันนะครับพี่น้อง โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับ พะเนียดที่ผมใช้งานอยู่ นะครับ สนใจก็ คุยกับช่างได้นะครับ ในรูปแบบเหมือนของผมนะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับพี่น้องผมขออนุญาตไปทำงานก่อนครับผมอาทิตย์นี้มีงานครับ นะครับ พี่น้องไว้เจอกันใหม่นะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง เช้านี้วันนี้ผมขออนุญาตไปทำงานก่อนครับผมสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้อง